สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมกลับมาพร้อมกับคอนเทนต์ทำหน้าอีกแล้ว สิ่งที่จะมาพูดถึงแล้วก็พาทุกคนไปดูวันนี้นะคะ เรียกว่า PRP ค่ะ หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินคำว่า PRP มาแล้ว หรือว่าบางคนก็ไม่เคยรู้เลยว่า PRP คืออะไรนะคะ วันนี้เนี่ยจะอธิบายให้ฟังแบบละเอียดยิบเลยค่ะ วันนี้นะคะจะมี ห้า หัวข้อที่แอมจะพูดถึงนะคะนั่นก็คือ หนึ่ง PRP คืออะไร สอง การเตรียมตัวก่อนการทำ PRP สาม ขั้นตอนการทำแล้วก็ความรู้สึกตอนที่ทำ สี่ ก็คือหลังทำเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การปฏิบัติตัวหลังทำด้วยค่ะ ห้า คือผลลัพธ์ โอเค เริ่มแรกนะคะ PRP คืออะไรแอมขอโยนเข้าคลิปของคุณหมอเลยนะคะ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยอธิบายไว้ชัดเจนแล้วก็กระชับมากๆ
PRP หรือที่เราเรียกกันว่าเป็น platelet rich plasma นะครับนะก็คือพูดง่ายๆคือเป็นเกล็ดเลือดเข้มข้นนะครับนะซึ่งเอามาจากตัวเราเองนะจะค่อนข้างปลอดภัยเราจะมาผ่านกระบวนการสกัดแล้วก็ปั่นให้มีความเข้มข้นขึ้นประมาณ สี่ถึงเจ็ด เท่า ซึ่งในตัวเกล็ดเลือดเข้มข้นเนี่ยมันจะมี growth factor หรือเรียกว่าเป็นสารอาหารที่ค่อนข้างดีเลยที่เราจะเอามาใช้ในการบำรุงนะฮะซึ่งเมื่อก่อนเรามีการใช้ตัวนี้มานานมากแล้วนะครับในวงการแพทย์เรามานั่งรักษาเรื่องของแผล เพราะว่ามันทำให้แผลเนี่ยมันหายได้ไวนะครับมีตัว growth factor พวกนี้มันก็จะช่วย heal เรื่องแผลได้ไวขึ้นต่อมาในกระบวนการพวกข้อเข่าเสื่อมต่างๆก็มาใช้นะครับผู้ป่วยสูงอายุเอามาฉีดเข้าเข่าเข่าก็รักษาดี ในด้านของวงการผิวหนังเนี่ยก็เริ่มออกมาใช้ได้สักพักหนึ่งนะนะครับนะพบว่าเออมันช่วยเรื่องของหลุมสิวนะครับรวมไปถึงเรื่องของผิวเนี่ยเออสมานอะไรแล้วก็กระตุ้นสร้างคอลลาเจนได้ดียิ่งขึ้นนะครับรวมไปถึงสามารถนำมาฉีดเรื่องของผมได้อีกด้วยนะครับกระตุ้นเรื่องของผมเนี่ยให้มีความหนาขึ้นแน่นขึ้นได้ด้วยนะครับ
ที่ต้องโยนเข้าคลิปคุณหมอนะคะ เพราะว่าถ้าจะให้พูดเองเนี่ยก็จะพูดไม่กระชับ แล้วก็ไม่รู้เรื่องเท่าคุณหมอแน่นอนเลยนะคะ แต่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า PRP เนี่ยมันเป็นการทำที่ครอบจักรวาลนะคะ ไม่ได้เป็นการแบบว่าเฉพาะจุดขนาดนั้น คือมันก็จะช่วยในเรื่องของรูขุมขนหลุมสิวรอยดำแล้วก็ความอิ่มฟูของผิวเข้าไปกระตุ้นคอลลาเจน แต่ว่ามันก็จะไม่ได้แบบว่าเฉพาะจุดนะคะเขาก็จะช่วยได้แบบทั่วๆไปโดยรวมของผิวหน้าเรานะคะ ที่ที่แอมไปทำ PRP ครั้งนี้นะคะ ก็คือโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้า แอร์พอร์ต ก็อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ศูนย์ที่ไปทำเนี่ยเรียกว่า ที เอ Center ก็คือเป็นศูนย์สุขภาพและความงามนะคะ มีทั้งศัลยกรรมอะไรแบบครบวงจรเลย โอเค ต่อไปเราพูดถึงการเตรียมตัวก่อนทำนะคะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะมีโบรชัวร์มาให้เราให้เราทำก่อนที่จะไปทำ PRP ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ นั่นก็คือนอนพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย แปด ชั่วโมง แล้วก็ดื่มน้ำมากๆประมาณ สอง ลิตร แล้วก็เพื่อผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยกินวิตามินซีก่อนไปทำหนึ่งอาทิตย์ก็จะดีมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยงดแอลกอฮอล์แล้วก็สูบบุหรี่อย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม วันก่อนทำนะคะ แล้วก็มีข้อห้ามนิดหน่อยนะคะ เรื่องการทานยาก็คือห้ามทานยากลุ่ม เอ เอส เอ หรือ เอ็น เอส ไอ เอ ดี ก่อนทำ สองถึงสาม วัน ต่อไปเรามาพูดถึงขั้นตอนการทำกันบ้างนะคะ เริ่มแรกเนี่ยก็จะมีการทายาชาค่ะ แล้วก็ทิ้งยาชาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วการทำ PRP เนี่ยคือการใช้เลือดของเราเองใช่ไหม ก็จะมีพยาบาลนะคะ มาเจาะเลือดให้เรานะคะ ซึ่งเจาะเลือดเนี่ยก็จะใช้เลือดตรงแขนซึ่งมันจะเป็นการเจาะเหมือนกับเราบริจาคเลือดอะค่ะ เขาก็จะให้แบบให้เลือดมันไหลไปเองตามสายยางนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับตัว syringe แต่ที่พิเศษของที่นี่เนี่ยคือเขาใช้ syringe สองชั้นค่ะ เขาบอกว่า syringe สองชั้นเนี่ยเป็นตัวที่ต้นทุนแพงที่สุดเลยนะคะ คุณพยาบาลเนี่ยก็จะดูดเลือดเราไปนะคะ ใส่ไว้ใน syringe ชั้นนอกนะคะ หลังจากที่ดูดเลือดเสร็จนะคะ ไม่แน่ใจว่าดูดไปเท่าไหร่นะคะ แล้วก็เอาไปใส่ในเครื่องสำหรับเอาไปปั่นเลือดนะคะ ก็ใส่เครื่องไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ระหว่างนั้นเนี่ยก็จะมีผู้ช่วยคุณหมอมาเช็ดยาชาออก บอกก่อนเลยทุกคนว่าการที่เขาให้เตรียมตัวก่อนมาทำเนี่ยมันสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆนะคะ ให้เตรียมตัวมาดีๆ เพราะว่าพลาสมาที่เราจะได้เนี่ยมันจะได้เยอะหรือได้น้อยเนี่ยอยู่กับเลือดของเราเลย ถ้าเลือดเราดีเราก็จะได้พลาสมาเยอะเอามาทำบนหน้าได้เยอะมากนะคะ แต่ว่าถ้าได้น้อยเนี่ยได้แค่ไหนเขาก็จะทำแค่นั้น ซึ่งถ้ามันได้น้อยมันก็ไม่คุ้มนะทุกคนแอมก็ถามผู้ช่วยคุณหมอว่าเคยมีคนที่แบบได้พลาสมาน้อยๆไหมก็คือเคยมีนะคะ ก็เป็นคุณผู้ชายชาวจีนนะคะ คือคุณแฟนเนี่ยซื้อคอร์สไว้แล้วก็เหมือนเหลือครั้งหนึ่งก็เลยให้คุณผู้ชายมาทำแล้วคุณผู้ชายเนี่ยก็สูบบุหรี่จัดมากเหมือนประมาณแบบวันละสองซองเลยนะคะ ก็เลือดมันก็จะข้นมากได้พลาสมามาแค่หนึ่งซีซีเท่านั้น ได้มาแค่นั้นเขาก็จะทำให้แค่นั้นนะคะ ไม่มีการเอาเลือดขึ้นมาปั่นใหม่อะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีเลยนะคะทุกคนพลาสมาที่ควรจะได้นะคะที่แบบจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ คือควรจะได้สัก หกถึงเจ็ดซีซีนะคะ หลังจากปั่นเสร็จนะคะออกมาจากเครื่องก็จะเห็นเลยว่ามันแยกชั้นกันเลยนะคะ ชั้นบนที่เป็นน้ำเหลืองๆเนี่ยก็คือพลาสมาและข้างล่างก็เป็นเลือดที่จะต้องทิ้งออกไปนะคะ ทีนี้ syringe สองชั้นเนี่ยก็ใช้ประโยชน์ตรงนี้เลยค่ะ คือ syringe ชั้นในเนี่ยสามารถที่จะดูดพลาสมาออกมาได้เลย โดยที่เราไม่ต้องแบบเทเข้าเทออกเปิดเข้าเปิดออกให้มันมีการปนเปื้อนใด ๆ เลยนะคะ ในส่วนพลาสมาของแอมเนี่ยแอมได้มาหกซีซีซึ่งแบบ ภูมิใจในตัวเองมากทำได้ดีมากนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินน้ำเยอะ หลังจากที่ได้พลาสมาแล้วนะคะ คุณหมอเขาก็จะเข้ามาต่ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นมากมาย เพราะว่าที่นี่นะคะมีนวัตกรรม ก็คือคุณหมอเนี่ยจะเอาตัวพลาสมาเนี่ยต่อเข้าไปในเครื่อง แล้วก็จะมีหัวที่เป็นเข็มเก้าเข็มนะคะ ต่อกับ syringe อีกทีหนึ่งตัวเครื่องเนี่ยเขาก็จะคำนวณให้ปล่อยพลาสมาออกมาได้เท่าๆกันทั่วหน้านะคะ โดยปล่อยออกมาทางเข็มเก้าเข็มนั่นแหละ แล้วคุณหมอเนี่ยก็จะเป็นคนคำนวณนะคะว่าผิวเราปัญหาผิวเราเนี่ยใช้เข็มยาวหรือเข็มสั้นประมาณไหนนะคะ ซึ่งของแอมเนี่ยน่าจะได้เข็มประมาณสั้นๆเลยไม่ได้ยาวมากนะคะ เพราะว่าปัญหาผิวไม่ได้เยอะมาก ความพิเศษของเครื่องและเข็มตัวนี้อีกอย่างนึงนะคะ ก็คือว่าเวลาที่จะฉีดเข้าไปเนี่ยเขาจะดูดผิวเราขึ้นมา แล้วก็เข็มก็จะลงมานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับว่ามาเจอกันตรงกลางระหว่างผิวกับเข็ม มันจะไม่ได้แค่แบบว่าเป็นการปั๊มลงไปบนผิวนะคะ ซึ่งมันจะไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ คือเสียงมันค่อนข้างน่ากลัวทุกคน เพราะว่ามันดูดผิวเราขึ้นมา อย่างแฟนแอมที่ถ่ายคลิปวิดีโอให้เนี่ยนางก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง คือเสียงมันน่ากลัวมาก เหมือนจะเจ็บมากๆนะคะ แต่จริงๆคือไม่เจ็บเลย คือเบื้องต้นคือเราก็ทายาชาแล้วแหละ มันก็เลยทำให้เราไม่รู้สึกเจ็บนะคะ แต่ว่าการทำวิธีนี้มันยิ่งไม่รู้สึกเข้าไปใหญ่ คือมันไม่ได้โดนกดเข้าไปที่หน้า ไม่ได้โดนกดเข้าไปที่กระดูกนะคะ ยิ่งไม่รู้สึกเข้าไปใหญ่เลย ไม่เจ็บเลยทุกคน
หน้าผากโอเคไหมครับ
ไหวไหม
น่าจะรู้สึกที่สุดแล้วมั้ง
ไม่ เพราะว่าผิวมันบางด้วย แต่นี่ก็เป็นแล้วแต่ sense sense แต่ละคนนะบางคนก็จะรู้สึกตรงแก้มเยอะอะไรเงี้ย
อืม
รู้สึกตรงกรอบหน้าที่มันไม่โดนยาชา
อ๋อเออนะอาจจะแบบแปะไม่ถึงอะไรเงี้ย นี่พอหน้าผากมีความโค้งเนี่ยบางครั้งมันจะดูด
อืม
ยากนิดนึง
ไอ้นี่มันดูดหนังขึ้นมาให้โดนเข็มป่ะครับใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็คือให้ให้ชนกับลำดับความลึกของเข็มที่เราตั้งไว้
อ๋อ อืม
นะเออ
อืม
พอดูดขึ้นมาปุ๊บพอมันชนปุ๊บเครื่องก็จะ detect อัตโนมัติแล้วก็พร้อมฉีดยาเข้าไปเลย
อืม อืม
นะเออฉะนั้นมันก็จะได้ความสม่ำเสมอของระดับ แล้วก็มัน ทำข้อ มันข้อหนึ่งข้อดีก็คือหนึ่งมันไวด้วยแล้วก็มันค่อนข้างแม่นยำด้วยอะไรเงี้ย
มีความรู้สึกเหมือนกับว่ามีอะไรมาดูดผิวขึ้นมา แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบมันจะเจ็บเข็มจิ้มแล้วจะเจ็บหรืออะไรเลยนะคะ ซึ่งแอมคิดว่ามันค่อนข้างมีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าเคยเห็นคลินิกอื่นรีวิวคนอื่นเนี่ยเวลาไปเขาจะใช้วิธีการเป็นมือคุณหมอนะคะ ฉีดลงไปแทน ซึ่งถ้าเกิดว่าเวลาเราฉีดลงไปลึกมากเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกเจ็บนะ เพราะว่ายาชามันเข้าไปไม่ถึงเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ตรงส่วนที่เข้าไม่ถึงนะคะ คุณหมอก็จะใช้เข็มเนี่ยจิ้มด้วยมือแล้วก็แบบว่าเก็บรายละเอียดทั่วๆหน้าอีกหนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งตอนที่คุณหมอจิ้มเนี่ยยิ่งไม่เจ็บเข้าไปใหญ่เลยทุกคน แฟนก็บอกว่าคุณหมอมือนิ่งมากๆเลยนะคะ ไม่เจ็บเลยก็เป็นการสะกิดสะกิดทั่วหน้านะคะ หลังจากฉีดเสร็จเนี่ยเราก็จะมีพลาสมาเหลือ คุณหมอก็จะวางพวกผ้าก๊อซแล้วก็เอาพลาสมาเนี่ยมาทาให้ทั่วๆหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งคุณหมอก็อธิบายว่าผิวหน้าเราเนี่ยมันโดนเข็มจิ้มไปแล้ว มันจะมีรูสามารถเปิดให้พวกพลาสมาเนี่ยมันเข้าไปในผิวได้ง่ายอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นการมาร์กหน้าไปด้วยพลาสมานะคะ หลังจากทำเสร็จนะคะ ก็จะมีผู้ช่วยมาเช็ดทำความสะอาดพลาสมาออก แล้วก็มีการทายาฆ่าเชื้อให้นะคะ ต่อไปมาพูดถึงความรู้สึกหลังทำแล้วก็การปฏิบัติตัวหลังทำนะคะ หลังทำเนี่ยก็เขาก็แนะนำให้กลับบ้านเลยนะคะ ไม่ให้ไปไหนต่อแล้ว เพื่อไม่ให้ไปโดนฝุ่นโดนเชื้ออะไรต่างๆนะคะ เพราะว่าหน้าเรากำลังแบบบอบบางอยู่ ก็หลังจากกลับมาบ้านนะคะแอมก็มันก็เย็นแล้วแอมก็กินข้าวอาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะคะ ไม่ได้ล้างหน้าหรือว่าทาครีมอะไรใด ๆ เลยแอมมีถ่ายคลิปตอนหลังทำแล้วก็หนึ่งวันหลังทำไว้ให้ด้วยนะคะ
อันนี้หลังทำประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ มันก็มีความแบบว่าแสบ แสบเหมือนโดนแดดแล้วแบบแสบผิวอะ แล้วก็แสบทั่วหน้าเลยนะทั่วหน้าเลย แล้วก็เหมือนแบบยาพอยาชาหมดฤทธิ์แล้วก็เลยเริ่มแสบ แต่ก็เนี่ยมันไม่ไม่ไม่มีรอยแดงแล้ว มันยังมีรอยเข็มเบาๆอยู่ แต่ว่ารอยแดงอะไรไม่มีแล้ว เออนั่นแหละมันแสบไอ้ตรงที่มันโดนจิ้มจิ้มอะแหละ โอเค ตอนนี้เราก็มาอัปเดตหน้าหลังจากที่ทำหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายของอีกวันหนึ่งแอมก็อาบน้ำสระผมแล้วก็ล้างหน้าแล้วนะคะ แอมใช้ Clear Note ตัวนี้ล้างหน้านะคะ เป็นสูตร Gentle Formula เลยนะคะ ก็ล้างแล้วก็ไม่มีอาการแสบหรืออะไรนะคะ แล้วก็หน้าตอนนี้ อ่ะให้ดูว่าหน้ากลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ ก็เป็นเหมือนเดิมเหมือนตอนที่เราก็ยังมีรอยมีอะไรอยู่นะคะ
สุดท้ายนะคะเรามาพูดกันถึงผลลัพธ์ที่ได้กันว่าทำมาขนาดนี้มันได้อะไรบ้างนะคะ
มาอัปเดตกันนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบเอ็ด หลังจากที่ทำ PRP มานะคะ ให้ดูผิวหน้า ตอนนี้เนี่ยพวกรอยดำเนี่ยมันยังมีอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่ามันจางลงนะ อันนี้เป็นรอยใหม่เพราะว่าเราแกะสิว รู้สึกว่ารอยสิวจางลง แต่ที่สำคัญเนี่ยรู้สึกเลยว่าผิวหน้าชุ่มชื้นมาก แล้วก็แต่งหน้าติดทน แบบไปเดินสำเพ็งร้อนๆหน้าก็ไม่หลุดนะคะ แล้วก็มีความแบบหน้านุ่มเนียนมาก คือแอมใช้สกินแคร์เดิมนะ แต่ไม่ไม่เคยรู้สึกว่าหน้ามันจะนุ่มเนียนขนาดนี้มาก่อน แบบเออมันเนียนมากอะมันเนียนไปเลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับรูขุมขนที่มันจะแบบว่ารูที่มันเหี่ยวๆอ่ะมันรู้สึกว่ามันฟูขึ้น ผิวหน้าดูฟูขึ้นนะคะ หน้ามันดูมีความเต่งขึ้นอ่ะ ให้ดูกันใกล้ๆเลย ตรงเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะมีความเป็นรูๆๆๆให้เห็นชัดๆนะคะ แต่ตอนนี้รู้สึกว่ามันฟูขึ้นมา วันนี้เอ็มตื่นมาล้างหน้าแล้วถึงกับต้องหยิบกล้องมาอัปเดตให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ อันนี้คือเป็นหน้าที่เพิ่งล้างเลยนะคะ คือแอมอะนอนตอนตีห้าครึ่งแล้วตื่นตอนเก้าโมง ก็คือนอนไปประมาณสามชั่วโมงครึ่งถ้วน แล้วคือถ้าเรานอนน้อยขนาดเนี้ยไม่มีทางที่รูขุมขนจะฟูเต่งแล้วก็เต็มได้ขนาดนี้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ รูขุมขนเต่งมาก แล้วก็ไม่มีการแบบหน้ายมหน้าเหี่ยวอะไรใดๆเลยนะคะ นี่ดูดิ ไม่มีรูขุมขนเป็นรูๆให้เห็นเลยอะหน้าเต็มมาก เมื่อกี้ไปทาสกินแคร์นะคะ ก็เลยนึกขึ้นได้ว่าลืมพูดว่าไม่ว่าเราจะโบกสกินแคร์มาหนักแค่ไหนนะคะ แต่ว่าการที่นอนน้อยขนาดนี้เนี่ย มันก็จะไม่ช่วยอะไรเลยนะคะ ในเรื่องของรูขุมขน โบกมาหนักแค่ไหน แต่ถ้านอนน้อยก็คือจบค่ะ แต่ผิวที่ได้ตอนนี้นะคะ จะบอกว่า ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในชีวิตเลยอะที่รู้สึกว่าผิวมันเนียนเรียบขนาดนี้นะคะ
โอเค ตอนนี้ขออธิบายละเอียดละเอียดเรื่องผลลัพธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็หลังจากที่ทำมาเนี่ยแอมรู้สึกว่ามันจะเห็นผลจริงๆอะหลังจากสองวีคไปแล้วนะคะ มันจะไม่ได้เห็นผลทันทีนะทุกคน อย่าอย่าคาดหวังว่าการทำหน้าเนี่ยพอทำแล้วปุ๊บมันจะเห็นผลนะคะ ทำหน้าทุกอย่างเนี่ยมันยังต้องใช้เวลานะคะทุกคน แล้วก็ที่ Amazing ก็คือ ช่วงสอง week ที่เริ่มเห็นผลเนี่ยเป็นช่วงที่แอมนอนน้อยมากๆเพราะว่ามีอาการออฟฟิศซินโดรมนะคะมันมีความแบบปวดหลังมากๆไม่ว่าจะนอนท่าไหนอะไรยังไงมันก็ปวดหลังตลอดเวลามันก็เลยนอนไม่ค่อยหลับนะคะคือนอนน้อยมากๆแล้วก็คือแบบตาโบมากๆปกติแล้วแทบนอนน้อยขนาดนั้นเนี่ยมันจะหน้าหมองมากแล้วก็มีความแบบหน้าทรุดโทรมแล้วก็ผิวเหี่ยวแบบเห็นริ้วรอยบางๆตรงที่หน้าผากเนี่ยเห็นชัดมากเลยนะคะแต่ว่าเหมือนแบบโกงความตายมากเลยหลังจากที่ทำ PRP มานะหน้าไม่หมองไม่โทรมไม่มีริ้วรอยอะไรเลยมีแค่ใต้ตาที่คล้ำนะคะเหมือนเราโบกครีมมันหนักกินคอลลาเจนมาเยอะนะคะคือหน้ามันดีหน้ามันอิ่มฟูมากๆคือมันมันรู้สึกเลยว่าเขาอะเข้าไปช่วยกระตุ้นคอลลาเจนข้างใต้ผิวเลยจริงๆอะรู้สึกว่าโครงข่ายข้างใต้ผิวมันแบบมันแน่นจับกันอย่างนี้เลยอะช่วงที่เห็นผลนะคะรอยสิวที่เคยเป็นหรือว่าเพิ่งจะเป็นสิวเพิ่งกดสิวเนี่ยรอยมันหายไวมากแผลหายไวมากๆเหมือนเขาแบบสมานแผลได้ดีมากๆเลยนะคะการทำ PRP เนี่ยเหมาะกับใครแอมว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบใช้ผิวหน้ามาหนักแล้วก็ทรุดโทรมแล้วก็เหนื่อยพักผ่อนไม่พอใช้ร่างกายมาหนักสุดๆนะคะแล้วก็อยากจะฟื้นฟูหน้าให้มันแบบมีความดูดีทั่วๆนะคะก็ทำ PRP ก็ค่อนข้างเหมาะมากๆแล้วก็พวกริ้วรอยที่ไม่ได้ลึกมากนะคะแอมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างบางลงด้วยอะ่ะคือมันมันเหมือนรู้สึกว่าผิวมันอิ่มผิวมันแน่นแล้วมันก็ฟูขึ้นมาเติมเต็มพวกร่องริ้วรอยนั้นนะคะโอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กันนะคะใครมีคำถามอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะเดี๋ยวแอมมาตอบให้นะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย